สวัสดี สวัสดีปีใหม่ เอาหัวใจมาสวัสดีกัน สวัสดี สวัสดีชื่นบาน ให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย
10 สุดยอดซุปตาชายสุดฮอตปี 2558 บี้สุกฤษฎิ์ระเบิดความมัน Big Mountain 7
เสนอข่าวร้อนบันเทิงโดย SMS ข่าวบันเทิงและคลิป Star Plus New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
แจกทองเปิดดวงรวย สมัครรับเลขมงคลนำโชค เคล็ดเสริมดวงทำอย่างไรให้รวย ลุ้นสร้อยคอทองคำ 12 เส้น โทรเลย ดอกจัน 479 สี่เหลี่ยม ค่าบริการ 3 บาทต่อ SMS โทรเลย ดอกจัน 479 สี่เหลี่ยม โชคมาถึงมือคุณแล้ว
สวัสดีทีมงาน NewsPlus แล้วก็แฟนๆ ทุกๆคนนะครับ ก็ปีใหม่ปีนี้ขอให้สมหวังในทุกๆเรื่อง ทั้งในเรื่องความรักหน้าที่การงาน ขอให้เจอแต่คนที่ดีแล้วก็เรื่องราวที่ดีในปีนี้นะครับผม
สวัสดีค่ะสแตมค่ะ
สวัสดีค่ะ เจนนี่ค่ะและนี่คือ
และนี่คือ New Part Insight ค่ะ
New Plus Insight ค่ะ
วันนี้เราสองคนมาพบกับคุณผู้ชมในโอกาสพิเศษกับเทศกาลแห่งความสุขค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ช่วงเวลาแห่งรอยยิ้มแบบนี้นะคะ ถ้ามาเจอเราสองคนก็ต้องมีความพิเศษมามอบให้คุณผู้ชมกันใช่ไหมคะน้องสแตม
ค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับ 10 ซุปตาฮอตฝ่ายชายกันเลยค่ะ ว่าจะมีใครกันบ้าง
ลุ้นอยู่กันใช่ไหมคะ งั้นอย่ารอช้าค่ะ เราไปติดตาม 5 อันดับแรกหนุ่มฮอตกันเลยดีกว่าค่ะ
ในปี 2558 ที่ผ่านมาเป็นอีกหนึ่งปีที่มีดารานักแสดงดาวรุ่งทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าแจ้งเกิดกันเต็มไปหมด เนื่องด้วยการที่มีผลงานละครหรือซีรีส์ต่างๆ ออกมาให้แฟนๆได้ชมกันอย่างต่อเนื่อง เลยเป็นกระแสให้ผู้ชมได้จับพระเอกนางเอกในเรื่องนั้นๆจิ้นกัน การกระแสคู่จิ้นเรียกได้ว่าเกิดเป็นความรักนอกจอหลายคู่ และยังการันตีถึงความฮอตที่พอมีกระแสจิ้นแล้ว ถ้าถูกอกถูกใจแฟนคลับเกิดอินกันนอกจอก็ทำให้เพิ่มฐานแฟนคลับได้ แบบนี้เราลองมาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าใครจะกลับมาทวงบัลลังก์หนุ่มฮอตกันบ้างกับซุปตาชายสุดฮอตประจำปี 2558 กันเลย ถ้าพูดถึงหนุ่มฮอตไม่มีชื่อคนนี้คงไม่ได้แน่ๆ เริ่มกันที่หนุ่มน้อยหน้าใสเจมส์จิรายุโกอินเตอร์ไปทั้งญี่ปุ่นเกาหลี รวมไปถึงงานละครในไทย ที่เจ้าตัวลงประกบยาย่าในเรื่องหนึ่งในทรวง ที่ในช่วงแรกมีกระแสแอนตี้ออกมาอย่างมากมาย แต่พอละคร on air ออกไปก็กลบกระแสแอนตี้กลายเป็นกระแสชื่นชมในความน่ารักไปแทน ซึ่งปี 2559 หนุ่มคนนี้ก็มีละครพร้อม on air ให้แฟนๆได้ฟินกันอีกหลายเรื่อง
ครับผลงานปี 58 ที่ผ่านมาครับก็มีละครเรื่องหนึ่งในซวงครับ แล้วก็ยังมี fan meeting ครับก็เป็น Magic James ครับแล้วก็จะมี พากย์เสียงด้วยครับในภาพยนตร์เรื่องคุณทองแดง The Inspirations ครับผม
เพลงไหมคะ
ก็มีเพลงประกอบละครด้วยครับหนึ่งในทรวงครับ ก็กระแสตอบรับก็ดีนะครับแฟนคลับก็ชอบแล้วก็ดูกันสนุกสนานเลยครับก็มีความเฮฮาพอมีงานอะไรออกมาเนี่ยทุกคนก็จะมีแบบคอมเมนต์อะไรผมก็ไปนั่งอ่านก็สนุกดีครับก็เห็นมุมมองต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วถ้าสำหรับเราคิดว่าอะไรคะที่ทำให้เรายังครองใจแฟนๆได้อยู่
โอ้โฮ ก็ต้องผลงานแหละครับแล้วก็ความน่ารักของเรา
ส่วนตัวแล้วชอบผลงานไหนของตัวเองที่สุดภายในปีนี้
ชอบหลายๆชิ้นเลยครับเพราะว่ามันคนละงานกันนะครับใช่แต่ก็ชอบละครด้วยครับ
ต่อกันที่หนุ่มร่วมช่องอย่างหมากปริญ ซึ่งถึงพักหลังๆ ดูเหมือนงานละครอาจจะไม่ค่อยออกมาให้เราได้ชมกันเท่าไหร่ แต่ความฮอตไม่ตกบัลลังก์แน่นอน เพราะเจ้าตัวยังคงมีงานพรีเซนเตอร์และงานอีเวนต์ออกมาอยู่ตลอด รวมไปถึงด้านความรักที่กำลังสุกงอม กับสาวคิมเบอร์รี่ เรียกว่า Lucky in Game Lucky in Love จริงๆ
ผลงานตลอดปีพี่หมากคิดว่าเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเราของเรา
ปีนี้ก็โอเคนะเรื่อยๆครับผมก็ ถ่ายละครทั้งสองเรื่อง แล้วก็ที่จบไปเมื่อต้นปีก็แอบรักมันก็เป็นอะไรที่ ก็ดีอ่ะเราก็ภูมิใจในสิ่งที่เราทำแล้วก็ภูมิใจในที่ผ่านมาตลอดเวลาอยู่แล้วครับผม
กระแสตอบรับสำหรับปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่รู้เหมือนกันแฮะ มันดีขึ้นมั้ง <laughs> ครับ
สุดท้ายแล้วคิดว่าอะไรที่ทำให้แฟนๆแบบเราครองใจแฟนๆตลอด ทั้งปีนี้
น่าจะเป็น ความเสมอต้นเสมอปลายมั้งเป็นคนยังไงก็เป็นอย่างนั้น จริงใจ เวลาเจอก็ยิ้มทักทายปกติครับผมก็ สบายๆแหละครับ
แต่สำหรับหนุ่มพุฒในปีที่ผ่านมาเรียกได้ว่าเป็นปีทองของเขาเลย ที่นอกจากจะงานดีเจแล้วในปีนี้เจ้าตัวยังผ่านมารับงานซีรีส์รักนะเป็ดโง่ที่เรียกกระแสความฮอตให้เจ้าตัวเป็นอย่างมาก บรรดาแฟนคลับต่างอินในบทพี่เสือหลงรักกันทั่วประเทศ เจ้าตัวเลยตกเป็นหนุ่มฮอตได้ไม่ยาก รวมถึงสัมพันธ์กับสาวคนสนิทอย่างสาวจุ๋ยที่เจ้าตัวรับว่าคือสาวคนสนิทที่สุดอีกด้วย
ผลงานตลอดทั้งปีนี้บ้างมีอะไรบ้าง
ครับ ต้นปีมีฝันเฟื่องครับ มีถัดมาเป็นร้อยเล่ห์เสน่ห์ร้าย แล้วก็รักนะเป็ดโง่ครับ แล้วก็ I Wanna Be ซุปตาวันหนึ่งจะเป็นซุปตา Club Friday The Series ครับ ความรักไม่ผิดครับผม ผิดที่ผมเปลี่ยนไป แล้วก็ Love Flight ครับ รักสุดท้ายที่ปลายฟ้าครับ
คุณค่ะแล้วกระแสตอบรับจากแต่ละเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
แต่ละเรื่องมันก็มีกระแสตอบรับที่ค่อนข้างแตกต่างกันไปครับ เรื่องไหนที่คนดูชอบเยอะที่สุดก็ จะมี feedback กลับมาทาง social network เยอะมากครับ อย่างรักนะเป็ดโง่อะไรเงี้ยครับ feedback ดีที่สุด น่าจะเป็นรักนะเป็ดโง่ครับ พี่เสือครับผมไปไหนก็มีแต่คนเรียกพี่เสือพี่เสือพี่เสือครับผม
แล้วพี่คุณคิดว่าอะไรคะที่ทำให้เรายังครองใจแฟนๆ
คิดว่าน่าจะเป็นความเป็นกันเองแล้วก็รอยยิ้มของเราเนี่ยแหละครับสบายๆครับผม
พระเอกสุดเกรียนหนุ่มบอยปกรณ์ก็ยังคงขึ้นบัลลังก์เช่นเดิมเพราะด้วยความเกรียนและความเป็นกันเองกับแฟนคลับรวมไปถึงผลงานการแสดงที่ออกมาทำให้แฟนๆจิกหมอนในความน่ารักของบทบาทลุงช้างจนใครๆก็อยากมีลุงเป็นลุงช้างกันทั่วบ้านทั่วเมืองรวมถึงมาดนิ่งๆมาปิดท้ายปลายปีอย่างไฟล้างไฟก็ออกมากระชากเรตติ้งให้หนุ่มคนนี้ครองใจใครหลายๆคนอย่างต่อเนื่องอีกปี
ก็ปี 58 ก็มีละครนะครับ มีแก้วตาหวานใจ มีหงส์นางร้ายที่รัก แล้วก็ตอนนี้ on air อยู่ไฟล้างไฟครับผม แล้วก็ มีอะไรอ่ะที่เหลือก็จะเป็นพวกโฆษณาอีเวนต์มี MV ครับ เพลงขอโทษหัวใจของพี่วง Instinct ครับ ก็โอเค ก็ดีครับดีครับ ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งแบบว่าก็มีงานเยอะดีเข้ามาเรื่อยๆ เราก็ happy กับสิ่งที่ทำมันก็มีแล้วก็ปีที่ผ่านมาก็ถือเป็นปีแบบ ที่ทำธุรกิจด้วยปีหนึ่งอะไรก็เป็นปีที่ผม เริ่มธุรกิจมา2 ปีแล้วปีที่แล้วก็เป็นปีดีๆปีหนึ่งที่แบบธุรกิจทุกๆอย่างมันก็อยู่ตัวของมันดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็คงเป็นแบบความเสมอต้นเสมอปลายในการทำงานความตั้งใจทำงานผมว่ามันก็เป็นระเบียบวินัยมันก็เป็นสิ่งที่แบบสำคัญมากๆรวมถึงความเอาใจใส่ในการทำงาน คือถ้าพูดถึงเรื่องงานเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเอาใจใส่กับมันนะครับคือถ้าเราเอาใจใส่เนี่ย ทุกอย่างมันตามมาเองนะไม่ว่าจะเป็นความตั้งใจความมีระเบียบวินัยในการทำงานมันตามของมันมาเองว่านะคือผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างเอาใจใส่กับการทำงานนะครับผมก็ คิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้
นักแสดงหน้าตี๋อเล็กธีรเดชยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะยังไม่มีผลงานพระเอกเต็มร้อยจากวิกพระรามสี่แต่ความฮอตไม่แพ้หนุ่มร่วมช่องไม่ว่าจะเป็นงานพรีเซนเตอร์สินค้างานอีเวนต์หรือแม้กระทั่งงานละครกับบทบาทชายเล็กในสะใภ้เจ้าประกบคู่นิชาก็ยังคงถ่ายทอดบทบาทออกมาได้อย่างดีเยี่ยมรวมถึงกระแสความรักกับดารารุ่นใหญ่อย่างจอยริลานีที่เรียกกระแสจีนคู่เพิ่มความฮอตให้กับหนุ่มตี๋อารมณ์ดีคนนี้ไปเต็มๆ
ผลงานที่ผ่านมาภายในปีนี้ มีอะไรมาบ้างคะพี่เล็ก
สามเรื่องครับ
มีอะไรบ้างคะ
มีทางเดินแห่งรัก มี ขอเป็นเจ้าสาวสักครั้งให้ชื่นใจ แล้วก็ ตอนนี้ on air อยู่สะใภ้เจ้าครับ
แล้วเป็นยังไงคะบทบาทแต่ละเรื่อง
ต่างกันอย่างสิ้นเชิงทุกเรื่องครับ ก็ทางเดินแห่งรักก็จะรับบทเป็นวูดเป็นผู้ชายค่อนข้าง นิ่งๆ อะไรอย่างนี้ แต่ว่า พอมาเป็นขอเป็นเจ้าสาวก็ดูแบบเพย์บอยดูลายๆพอเป็นสะใภ้เจ้าก็เป็นคนดีขี้เล่นเลยอะไรเงี้ยครับ
เหมือนเรารับได้ทุกบทเลยเนาะ
ใช่
และกระแสตอบรับของเราแต่ละเรื่องเป็นยังไงบ้างคะพี่เล็ก
ค่อนข้างดีทุกเรื่องเราก็รู้สึกดีใจฮะที่ แฟนๆติดตามแล้วก็ คือเวลาเราทำงานเราตั้งใจมากคือด้วยความที่เล็กก็เหมือนโตขึ้นมาจาก ตั้งแต่ต้นอะไรเงี้ยตั้งแต่หนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ เวลาเราได้ทำงานรู้สึกเราต้องตั้งใจก็ดีใจที่ความตั้งใจของเรามันทำให้ผลงานมันออกมาโอเค
แล้วบทแตกต่างกันอย่างนี้กระแสตอบรับแต่ละเรื่องนี่แตกต่างกันไหมคะพี่เล็ก
ใช่อย่างเรื่องขอเป็นเจ้าสาวสักครั้งให้ชื่นใจคนด่าทุกวันทุกวันจนมาตอนสุดท้ายเราตาย คนก็ดีใจล้อเล่นไม่ใช่คนก็รู้สึกแต่ว่า เราทำให้คนสงสารได้แล้วก็เป็นตัวร้ายคนสงสารได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในบทบาทส่วนมาตอนนี้คุณชายเล็กก็ คนก็ชมเยอะว่าเล่นเป็นตัวเองดีเนาะเล่นตลกดีอะไรแล้วก็ ดีใจฮะดีใจหมดเลย
และคิดว่าเรามีอะไรในตัวที่แบบสามารถครองใจแฟนๆได้ค่ะพี่เล็ก
น่าจะเป็นความเอาใจใส่แฟนๆอะไรอย่างงี้เพราะว่าเราก็อย่างมางานเนี่ยแฟนๆเดี๋ยวพอเสร็จงานเราก็ไม่ได้ไปไหนเราก็อยู่แบบถ่ายรูปอยู่พูดคุยอะไรก่อนค่อยกลับอะไรอย่างงี้
สั่งซื้อได้ที่ ID Line by for you
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับ ขอให้ อะไรที่มันยากๆที่ผ่านมา ขอให้ยากน้อยกว่าเดิมนิดหน่อยก็พอ แล้วก็ค่อยๆทำมันไปนะครับ ให้เป็นปีที่มีความสุขร่ำรวยนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
เรียกได้ว่าแต่ละคนที่ผ่านมาเนี่ยทั้งฮอตทั้งหล่อจริงๆ โดนใจคุณผู้ชมกันใช่ไหมล่ะคะ
จริงๆค่ะพี่แจนนี่แบบนี้อีก 5 คนจะเป็นใครชักอยากรู้แล้วสิคะ
งั้นเราไปติดตามอีก 5 ซุปตาสุดฮอตฝ่ายชายในปี 2558 กันเลยค่ะ Star Scoop ถ้าพูดถึงหนุ่มฮอตไม่มีชื่อคนคนนี้คงไม่ได้แน่ๆค่ะ เริ่มกันที่พระเอกทั้งในจอและนอกจอสำหรับณเดชน์คุกิมิยะ ที่ยังคงได้รับความนิยมจากฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะเจ้าตัวไม่เพียงแต่เป็นพระเอกในจอเท่านั้น นอกจอยังอุปการะเด็กยากไร้อีกด้วย ส่วนงานด้านละครไม่ต้องพูดถึง เรียกได้ว่าถ้ามีหนุ่มณเดชน์แสดงแล้วก็ เรื่องไหนเรื่องนั้น แฟนคลับติดหน้าจองอมแงมไม่ไปไหนอย่างแน่นอน ยิ่งถ้ามีสาวยายาสาวคนสนิทข้างกาย มาเพิ่มดีกรีความฟินทำให้แฟนๆกรี๊ดหนักเป็นทวีคูณ เห็นด้วยไหมล่ะคะ พระเอกพันข้าวเหนียวเวียร์ ศุกลวัฒน์ยังคงครองบัลลังก์หนุ่มฮอตต่อเนื่อง ด้วยงานละครที่ผ่านมากับเรื่องเพื่อนแพง ที่คนดูอินจัดกับบทหล่อที่เจ้าตัวรับเล่น กับบทความรักสามเศร้าในเรื่องทำให้คนพูดถึงละครเรื่องนี้กันทั่วบ้านทั่วเมือง พร้อมขอส่งท้ายปลายปีกับมรสุมสวาทและในปีหน้าก็จะมีละครจอ on air อีกหลายเรื่อง เป็นพระเอกเบอร์หนึ่งวิกเจ็ดสีที่ฮอตต่อเนื่องจริงๆ
เป็นปีหนึ่งปีที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มีผลงานละครก็เรื่อยๆครับ ก็ไม่ได้แน่นมากแต่ว่าก็จะพยายาม มีเรื่อยๆอ่ะก็ไม่อยากให้แบบ เหนื่อยเกินไปก็พยายามเลือกละครที่ สนุกแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงบทบาทไปเรื่อยๆนะครับก็อย่างที่ผ่านมาก็มี เพื่อนแพงนะครับอย่าง ล่าสุดก็จะมีมรสุมสวาทก็เป็นละครที่แตกต่างกันไป character ก็แตกต่างกันไป
กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะสำหรับปีที่ผ่านมา
ดีนะครับดีมากๆเลยก็ต้องขอบคุณ คุณผู้ชมที่ติดตามดูละครแล้วก็คอยเชียร์ทั้ง ในละครทั้งเวลาไปงานอีเวนต์ต่างๆก็ถือว่าที่ผ่านมาเป็นปีที่ดีมากๆครับ
คิดว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้แฟนๆยังคงเชียร์เราตลอดยังอยู่ตลอดไม่ไปไหน
ก็ จริงๆก็ไม่ทราบหรอกครับคือเรา ก็พยายามทำงานให้เต็มที่เนาะถ้าเวลางานออกมาดีคนดูก็ชื่นชอบแล้วก็พยายามเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะครับก็ ประมาณนี้ครับ
นักร้องหนุ่มร็อกโตโน่ที่ไม่ใช่แค่การร้องเพลงเท่านั้นที่เจ้าตัวทำออกมาได้ดี รวมไปถึงงานแสดงที่เจ้าตัวก็ทำออกมาได้ดีด้วยเช่นกัน จนบรรดาแม่ยกต่างเทใจให้ โดยเฉพาะบุคลิกส่วนตัวที่เป็นคนตรงๆ กล้าคิด กล้าทำ ถึงจะมีข่าวในแง่ความรักที่อาจไม่ถูกใจแฟนคลับ แต่กำลังใจคงมีให้หนุ่มโตโน่อย่างท่วมท้น
โน่คะคิดว่าผลงานตลอดปีที่ผ่านมาเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีนะครับ ละครได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สื่อริษยา หัวใจมีเงา หรือแม้กระทั่งเพลงนะครับ ก็ถือว่าเป็นปีที่ดี ในเรื่องของผลงานนะครับ
กระแสตอบรับจากแฟนๆล่ะคะทั้งหมดทั้งปีที่ผ่านมาเลย
ดีครับ ก็ดีใจนะครับ เราได้หลาย ได้หลายรางวัลนะ แล้วก็ วงก็ มีประสบการณ์ในการทำงานต่างๆ มากขึ้น แฟนเพลงเรามากขึ้น ก็ดีใจครับ ก็จะพัฒนาต่อไป
แล้วคิดว่าอะไรเป็นแบบที่ทำให้แฟนคลับอยู่กับเราตลอดไปอะแบบยังอยู่กับเราเหนียวแน่นอะไรอย่างเงี้ยเลย
เขาคงรู้แหละว่า เราก็รักเขานะครับ แล้ว แฟนๆใหม่ๆที่ได้ดูในผลงานของวง แล้วก็ตัวตนของเรามันก็ค่อนข้างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานหรือว่าชีวิตนะครับ
หนุ่มหน้ามนจากเวทีเดอะสตาร์กันนภัทรหนุ่มคนนี้เข้าถึงใจคนดูได้ไม่ยาก ด้วยบุคลิกบ้านๆตลก แถมงานการแสดงยังโชว์ฝีไม้ลายมือได้ดีเยี่ยม ปีที่ผ่านมาละครที่แจ้งเกิดคงหนีไม่พ้นบัลลังก์เมฆในบทของปรก ที่กระชากใจคนดูให้อินไปกับบทได้ไม่ยาก รวมถึงงานพิธีกรในสี่โพธิ์ดำที่เจ้าตัวก็ทำออกมาได้ดีด้วยเช่นกันทำให้ปี 2558 หนุ่มคนนี้ครองพื้นที่ในหัวใจของใครหลายๆคน
งานตลอดทั้งปีที่ผ่านมาของผมนะฮะก็จะมี ซิงเกิลนะครับที่ผ่านไปหลายๆเพลงอย่างเช่นเพลง ประกอบละครนะครับซึ่งได้มีโอกาสเล่นละครบัลลังก์เมฆนะครับก็เล่นเป็นปรกในเรื่องเป็นลูกของนายแม่ที่นายแม่ไม่รักนะครับผมแล้วก็มีละครเพลงซิงเกิลคือเพลงคนไม่สำคัญครับแล้วก็มีอีกหนึ่งผลงานชิ้นใหญ่แล้วก็ยังทำอยู่ก็คือรายการสีโพธิ์ดำนะครับผมทุกคืนวันพุธ 4 ทุ่ม 20 ทางช่องวันก็เป็นรายการที่ได้มีโอกาสทำร่วมกับ พี่แก้มน้องตั้มน้องโด่งนะครับซึ่งเป็นรายการที่ สนุกมากครับแล้วก็มี feedback ที่ดีมากจากแฟนๆทุกคนนะครับไม่ว่าจะไปที่จังหวัดไหนก็ตามจะมีคนพูดถึงเยอะมากว่าเฮ้ยชอบรายการนี้มากก็ดีใจที่แฟนๆทุกคนติดตามรายการเรา
แล้วกระแสตอบรับจากแฟนๆนะคะได้ทางด้าน
ด้านอื่นก็ดีครับอย่างเช่นละครบัลลังก์เมฆอะไรเงี้ยคือคนจะแบบว่าดูกันเยอะมากแล้วก็เป็นละครที่พีคมากๆคือเนื้อเรื่องมันเข้มข้นไงแล้วก็ทำให้คนติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองมากเรตติ้งดีมากแล้วก็แบบเวลาไปออกงานอีเวนต์เนาะเขาจะเรียกเราว่าปรกนี่มาให้นายแม่กอดทีลูกนายแม่คนนั้นไม่รักไม่เป็นไรเดี๋ยวป้ารักเองอะไรเงี้ยน่ารักมากก็จะแบบว่า เราดีใจอ่ะที่เวลาที่เขาติดตามผลงานเราปุ๊บแล้วเขาแบบจำเราได้แล้วก็เรียกเราในผลงานที่เราแบบเคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยครับ
อะไรล่ะคะที่เราแบบครองใจแฟนๆได้นานขนาดนี้
ผมคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของความเป็นเราแหละความเป็นตัวตนของเราความเป็นเสน่ห์ที่เป็นตัวกันนะเวลาที่เราเล่นละคร มันก็ยังมีความเป็นกันนภัทรอยู่นะยังมีความเป็นแบบว่า นั่นแหละในแววตาในรอยยิ้มแล้วก็ความรู้สึกที่เราไม่อยากหยุดอยู่กับที่ในการพัฒนาตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงหรือว่าผลงานการร้องเพลงต่างๆซิงเกิลต่างๆก็อยากให้ทุกคนได้ฟังซิงเกิลที่มีความแปลกใหม่แล้วก็มีกลิ่นอายที่ มันพัฒนาไปจากเดิมมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ปิดท้ายที่นักร้องขาแดนฮั่นอิสริยะ เรียกความนิยมต่อเนื่องจากการประกวดเวทีเดอะสตาร์ถึงปัจจุบันผลงานละครจะไม่ค่อยได้แสดงเหมือนเพื่อนๆร่วมเวทีเท่าไหร่นัก แต่ผลงานเพลงของเจ้าตัว เมื่อปล่อยออกมาก็ทำเอาแฟนๆเต้นตามกันอย่างสนุกสนานทำให้เป็นอีกหนุ่มงานชุกของวงการบันเทิง หรือเรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่ออีเวนต์อีกคน อีกทั้งในปี 2558 หนุ่มคนนี้ยังมีเรื่องความรักกับสาวไอซ์ปรีชยา มากระตุ้นกระแสอีกด้วย
ตลอดปีที่ผ่านมาผลงานก็มีละครครับผมแล้วก็มีคอนเสิร์ตนะฮะคอนเสิร์ตใหญ่ก็หลายคอนเสิร์ตเหมือนกัน แล้วก็มีไปออกงานอีเวนต์ส่วนใหญ่ก็เป็นนักร้องนะฮะก็อยู่บนเวทีซะส่วนใหญ่ครับผม
กระแสตอบรับจากแฟนๆล่ะคะ
กระแสตอบรับถึงแฟนๆหรือว่าก็คือก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น ตอนนี้ก็ น่าจะเข้าปีที่4ปีมาแล้วนะฮะกำลังเข้าปีที่ 5 ก็ขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับ การสนับสนุนของผมตลอดมาครับผม
อะไรที่แบบว่าครองใจแฟนๆได้นานขนาดนี้คะ
ก็คงเป็นการพูดคุยครับ มีอะไรที่ไม่ถูกใจแฟนคลับผมก็ตรงๆก็คุยกัน เหมือนกันอะไรที่ เราพอจะคุยกันได้ ตกลงกันได้ก็ค่อยๆคุยกันครับ
อย่าทาเล็บแบบเดิมๆ ก็แค่สวย แต่ถ้าทั้งสวยและเสริมดวงรวย ด้วยความเชื่อตามศาสตร์การขอพรจากหิน ต้องยาทาเล็บเกรดอัญมณี Little Witch
ค้าขายร่ำรวยใช้กระดิ่งเรียกเงิน เงินทองไหลมาเทมาใช้ทางด่วนเศรษฐี เงินไม่ขาดมือใช้ขุมเงินไม่ขาดแคลน ผู้ใช้ส่วนใหญ่พึงพอใจ
ทางด่วนเศรษฐี ตัวนี้ก็คืองานอีกงานหนึ่งที่ทำก็คือเป็นนายหน้าขายที่ดิน ก็ตั้งแต่ใช้มาลูกค้าติดต่อเข้ามาซื้อ เริ่มดีขึ้น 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 ตัวนี้ค่ะ ทางด่วนเศรษฐี
โทร 0961768629 หรือ ID Line Buy for you
เต็มอิ่มกับเรื่องราวแบบ Exclusive ที่เราสองคนนำมาฝากกันหรือเปล่าคะ
หากยังไม่อิ่มนะคะ ติดตามได้เพิ่มเติมผ่านทางช่องทางเหล่านี้ของสำนักข่าว NewsPlus ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราจะลาไปพร้อมกับหนุ่มบี้สุกิจจากคอนเสิร์ต Big Mountain ที่ผ่านมา เรียกได้ว่าแฟนๆมันกันเต็มที่เลยล่ะค่ะ
แล้วกลับมาติดตามเรื่องราวของซุปตาได้ในเวลาดีๆ แบบนี้กับ NewsPlus InSide ค่ะ
สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
Star Event
ฉันบอกไม่บ่อย เท่าที่ควร อยากกังวลหรือหวั่นใจ รักคนดีของฉันจะวันไหนก็รักเพียงเธอ และจะบอกว่ารักเธอที่สุดใจดวงนี้ของฉันอยู่ที่เธอ รักนะคะคนดีของฉัน จะมั่นใจ ทุกทุกอย่างที่ฉันทำทุกทุกคำ คือคำว่า ไม่เห็นต้องทำอะไรมากมาย ไม่กลัวอยู่แล้ว ต่อจากนี้ไปเลยให้ดังตะโกนว่า Just say yes, just say yes เธอคงงงว่าฉันทำไมอยากรู้เรื่องเธอมากมาย นับตั้งแต่วันนี้ไปเธอจะเข้าใจ ที่ฉันทำ เพราะข้างใน ก็เสียงหัวใจมันออกมา กล้ากลัวอยู่เธอจะไม่รู้เก็บความรักเอาไว้ทำไม อยากให้เธอได้รู้ ฉันโทรมาเพื่อจะบอกว่ารักถึงเวลาที่ต้องบอกสักที ไม่กลัวแล้วจะดูไม่ดี แต่ที่นี้ ต้องพูดไปเสียงข้างในดังออกมามันแสดงออกมาว่ารักแล้วให้ทำไง วันนี้ หัวใจ มันกำความรักไว้ไม่อยู่สักแล้ว อยากมี someone someone กุมมือฉันไม่ว่าอยู่ไหน Someone someone สักคนให้ฉันอบอุ่นใจ ให้อะไรเดิมเปลี่ยนแปลงไปไม่ต้องเงียบงันอย่างนี้ เธอมาเมื่อวานตอนเช้าคนที่นั่งกินข้าวด้วยกันก็คือคนที่ยิ้มให้กันตรงหน้าปากซอย ใช่กับเธอ เช้าพรุ่งนี้ก็เริ่มจะเงียบไม่เห็นมีใคร แล้วทิ้งเดียวดายมีใจเอาไว้ทำไม ไม่ได้ใช้งานไม่ได้รักใคร ไม่มีกำลังใจที่ไหน อยากมีคนอยู่ข้างกายสบตากันให้หัวใจมันแข็งแรง เก็บไว้คิดถึงกันเก็บไว้คิดถึงเธอ I need somebody อยากขอสักคนเพื่อกัน ให้หัวใจไม่ว่างานมีคนที่รักกันมีคนที่ดีดูแล I need somebody love อยากขอสักคนเพื่อ ให้หัวใจได้รักใครมีบางคนที่แค่ ที่รักแท้คือใคร อยากมี เธอใคร จะคอยเป็นห่วงกัน ไม่ทิ้งกัน ไปไหน ชื่อของแม่ อายุมากแล้ว ตรงกลาง30แจ๋วเสียจนหน้าที โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน ไม่ใช่ข้างหน้าที่40โอ้แม่แก้มสองกิบ30ชุดที่ยังสูง